แล้วมันดูอันนี้อันนี้สวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นปาเต๊ะนะคะคุณผู้ชม ปาเต๊ะนี่เป็นไม้เป็นไม้ประจำของภาคใต้เป็นบอนสีประจำของภาคใต้เลยนะคะที่ภาคใต้เขาจะมีเยอะนะคะคุณผู้ชม ปาเต๊ะนะคะเนี่ย ดูสีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ทับทิมแดงนะคะคุณผู้ชมคะหรือ หรือทับทิมสยามนั่นเองนะคะอันเดียวกันนะคะทับทิมแดงกับทับทิมสยามอันเดียวกันนะคะคุณผู้ชมสีสันเขาสวยเนาะดูดิ สวยมากๆเลย นี่ดูที่เขาออกลูกออกหลานเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมดูฟอร์มเขา เยอะเลยดูดิ สีสันมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยดู ทับทิมแดงหรือทับทิมสยามนะคะคุณผู้ชม อันนี้ น่าจะเป็นไก่สุดสงวนนะคะคุณผู้ชม อันนี้ไก่สุดสงวนสีสันเขาสวยมากเนาะดูดิ สวยมากไก่สุดสงวน <laughs> สวยจริงๆดูดิอันนี้กำลังจะออกเลยนะคะคุณผู้ชม นี่บอนสีภาคใต้นะคะคุณผู้ชมคะ สีสันเขาสดดีนะเพราะว่าฝนมาโดนฝนแดดมาเขาจะโดนแดดนะคะคุณผู้ชมสีสันเขาก็เลยจะสดใสขนาดนี้ปานนี้เลยนะคะคุณผู้ชมดู สวยเนาะ ดูอันนี้ อันนี้ไก่แก้วตัวงามอันนี้ฟอร์มเขาใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ ฟอร์มเขาใหญ่จริงๆฟอร์มใหญ่มากเนาะคุณผู้ชมเนาะ ดูสวยมาก ดูดิ ดูดูต้นเขา <laughs> สวยสวยจริงๆเลยดูดิสีสัน ดูโอ้โหใบเขา ไก่แก้วตัวงามนะคะ อันนี้น่าจะเป็นง้าวกวนอูนะคะคุณผู้ชมคะดูคำว่าง้าวเนี่ยนะเขาก็จะเหมือนจริงๆนะคะตรงนี้เขาจะทู่นะคะแต่ถ้าเป็นกวนอิมตรงนี้เขาจะมีอ่าอ่าเป็นรูปหยักอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมดู อันนี้ง้าวกวนอูนะ สีสันเขาก็จะสวยๆประมาณนี้ความสวยของเขานะคะบอนสีดูต้นนี้สีสันของเขาก็จะแปลกนะคะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าตับขุนแผนนะคะคุณผู้ชม เนาะสีสันเขาก็เออก็จะเหมือนจริงๆนะเนี่ยดูดิเขาเรียกว่าตับขุนแผนนะคะอันนี้เนาะ ใบเขาใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมคะ นี่ใบเขาจะใหญ่ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมคะอันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะต้นนี้เดี๋ยวต้องถามเจ้าของเขานะคะคุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องดูใบเขาดิใบใหญ่ๆใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะคุณผู้ชม นี่ นี่เขามีชื่ออยู่แต่แต่มองไม่ค่อยชัดนะคะหนุมานอะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องถามเขานะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเขาชื่อว่าหนุมานอะไรมีสองสามใบค่ะคุณผู้ชมดูดิมีแต่ใบใหญ่ๆดู ใหญ่มาก
ดูอันนี้ก็สวย อันนี้น่าจะเป็นเออ อะไรนะ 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 เอกราช น่าจะใช่นะ อันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่เอกราชนะคะคุณผู้ชม ดูสีสันเขาดิเนี่ย ดู ดูเอเอกระดูกเขาเนาะ สีชัดมาก ดูสวยๆมาก สวยจริงๆ แล้วมันดูอันนี้ อันนี้สวยมาก ดูดิ อันนี้กำลังขึ้นมาก็กำลังจะป้ายนะคะคุณผู้ชมดู กำลังจะป้ายเลย อันนี้เป็นชายชน อันนี้ป้ายทุกใบค่ะคุณผู้ชมค่ะดูดิ ชายชน อันนี้ป้ายทุกใบเลยสวยจังอ่ะดูดิ ดูอันนี้เขาป้ายเขาเพิ่งหายไปแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้ชายชน ดูดิสวยเนาะ ป้ายทุกใบเลยสีสันสดใสเลย ดู ชายชนเป็นพระเอกของบอนสีเป็นนางเอกของบอนสีเรานะคะ คนที่เล่นบอนสีเขาก็จะรู้จักนะคะ อันนี้ไม่มีคนที่ไม่รู้จักนะชายชนเนี่ย จะรู้จักกันแทบทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชม สีเขาสวยมากดูดิ สวยจริงๆ อันนี้เป็นมิ่งมงคลนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ สวยเนาะดูดิ โอ้ยมิ่งมหามงคลนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยสวยๆเลยเลยบอนบ้านๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะเขาเลี้ยงไว้บริเวณบ้านเขานะคะ คุณผู้ชม สวยมาก อันนี้เขาไม่ขายนะคะ คุณผู้ชม เขาเลี้ยงไว้ชมค่ะคุณผู้ชมนี่นี่เขาเพิ่งเขาเพิ่งจะออกแตกใบนะคะ คุณผู้ชม สวยประมาณนี้เลยดู ความสวยของเขาสวยมากค่ะคุณผู้ชม แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะเนี่ยสวยมากดู ดูดิ อันนี้ใบเขาเพิ่งจะแตกค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้น่าจะ อันนี้เป็นพญามนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ใบเขาก็จะใหญ่สวยประมาณนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม มีหลายใบมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะ ใบใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ คุณผู้ชม สวยไม่มีที่ติ สวยมากดู ดูฟอร์มใหญ่มาก คุณผู้ชมดูดิ เขาเลี้ยงยังไงให้ฟอร์มใหญ่ขนาดนี้เนาะ มีส่วนผสมของเขาเขาก็จะใส่ใบมะขามนะคะ ใบมะขามดินขี้หมูแล้วก็ปุ๋ยนิดหน่อยนะคะ คุณผู้ชม ต้นนี้สวยมาก สวยจริงๆ ดูใบเขา ดูใบเขาคุณผู้ชมคะ นี่อันนี้สวยใบใบเขาดูดิ สวย สีสันสดสวย แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมดูดิ ไม่ได้ถามเจ้าของเขานะว่าเขาชื่อว่าอะไรนะ อันนี้เนาะ ดูดิ สวยมาก สวยจริงๆ ดู กำลังแทงหลอดมาอีกหลอดนึงแล้วนะคะ คุณผู้ชมดูใบเขาดิ สวยมากเลย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยทำไมมันสวยขนาดนี้ สวยจริง ไม่ติงนัง <laughs> อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นนางไหมไหม อ่า น่าจะใช่นางไหมนะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้ก็สวย ดูฟอร์มเขา นี่ฟอร์มเขาสวยค่ะ คุณผู้ชมดูดิ นางไหมสีสันสดสวยเลยเนาะ ดูดิสีสวยมาก ดูสัตว์ตัดสีดิคุณผู้ชมคะ นางไหมค่ะ
อันนี้ก็สวยอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้สีสันสดสวยมากนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเท้าพันตานะคะ คุณผู้ชมคะ ดูบอนสีภาคใต้สีเขาก็จะจัดจ้านสวยประมาณนี้ เพราะว่าดินของเขาดีนะคะ ดิน น้ำแล้วก็แดดนะคะ ฝนมันก็สมบูรณ์แบบนะคะ คุณผู้ชมเขาก็เลยสวยประมาณนี้นะคะ เท้าพันตานะคะ คุณผู้ชมคะ สวยๆเลย
อันนี้ก็สวย อันนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยทำไมมันสวยจัง นี่กำลังมีเมล็ดแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่กำลังมีเมล็ดนะ ดูดิใบใหญ่มากเลยสีสันของเขา ดูดิ สวยมาก สวยจริงๆเลย <laughs> สีสันสดสวย
มาดูอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลูกไม้นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่สีสันเขาก็จะสดสวยประมาณนี้เลยนะคะ ลูกไม้นะคะ คุณผู้ชม สวยๆ
เนี่ยดูดิ มีหนุมานอะไรออกอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยหนุมานเดี๋ยวต้องรอถามเขานะคะ คุณผู้ชม ดูสวยมาก เนาะดูดิสีสันของเขาสวย สวยจริงๆค่ะคุณผู้ชมดู สีสันสวย อันนี้เป็นรวยล้นฟ้ากระดูกขาวนะคะ คุณผู้ชม รวยล้นฟ้ากระดูกขาวค่ะ คุณผู้ชมคะ สีสันของเขาก็จะสดสวยประมาณนี้ดูสิ สวยเนาะ รวยล้นฟ้ากระดูกขาว อันนี้มันอยู่ใต้แสลมนิดนึงนะคะ คุณผู้ชม สีเขาก็จะซีดๆนิดนึงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าบ้านนางพิมพ์นะคะ คุณผู้ชม สีสันเขาก็จะสดสวยประมาณนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม ม่านนางพิมพ์นะคะ คุณผู้ชม ดูดิ ใบใหญ่มากค่ะ คุณผู้ชมขาดูใบเขา อันนี้อยู่ใต้แสลมนะคะ สีเขาก็จะซีดๆนิดนึงนะ อยู่ใต้แสลม อากาศมันร้อนด้วยค่ะ ม่านนางพิมพ์ สวยมากเนาะ อันนี้เนาะ ดู สีสันสด อันนี้เป็น
สวย
อันนี้เป็น อ่า อันนี้เป็นฮกหลงนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยดูดิขนาดฮกหลงเขายังสวยขนาดนี้เลย เพราะว่าแดดเขาดีนะคะ คุณผู้ชม แดดเขาดี ดินเขาดี น้ำเขาดีนะคะ เนี่ยอุดมสมบูรณ์นะ เขาก็จะสวยประมาณนี้นะคะคุณสวยมากค่ะ
อันนี้สวย
คุณผู้ชมคะ เขาเรียกว่าอีเหนาบุษบานะ ถ้าอีเหนาเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม เขาจะเรียกว่าอีเหนาบุษบานะคะ คุณผู้ชม ใบสวยมาก คุณผู้ชมคะดูดิ สวยนะ มันเป็นบอนสีของภาคใต้นะคะ อีเหนาบุษบาเนี่ยที่ภาคใต้ของเขาจะมีเยอะนะคะ คุณผู้ชม อีเหนาบุษบา สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้ สีชม สีชมพู แก้มสีขาวนะคะ คุณผู้ชม อีเหนาบุษบาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดูดิ ดู สวยๆเลย นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะบอนสีบ้านๆแต่ว่าของเขาสวยงามมากนะคะคุณผู้ชม ดูดิ มีแต่สวยๆค่ะ ดูบอนสีบ้านๆแต่ราคาไม่บ้านๆนะคะคุณผู้ชมคะ ราคาก็จะสูงมากค่ะคุณผู้ชม นี่ อันนี้มิ่งมหามงคลของไทยเรานะคะคุณผู้ชมคะ นี่สวยมากค่ะคุณผู้ชม ตอนแรกคิดว่าวังทองแต่ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมคะ อันนี้เป็นมิ่งมหามงคลโคตรสวยอะค่ะคุณผู้ชมต้องใช้คำว่าโคตรสวยนะ สวยมากดูดู มิ่งมหามงคลนะคะคุณผู้ชม เป็นบอนเป็นบอนมงคลชนิดหนึ่งนะคะที่เราควรมีสะสมไว้มีควรมีปลูกไว้ในบ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะดูสวยมากสวยไม่มีที่ติเลย มิ่งมหามงคลโคตรโคตรสวย <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะคะคุณผู้ชมดู สวยจริงๆค่ะคุณผู้ชม สวยไม่มีที่ติเลย สวยมาก ดู ต้นนี้มีหนึ่งสองเจ็ดแปดใบนะคะคุณผู้ชมดูดิความสวยของเขาก็จะประมาณนี้เลยดู สวยจริงๆดู สวยมากมิ่งมหามงคลนะคะคุณผู้ชม บอนสีที่ควรปลูกไว้นะคะ เป็นชื่อมงคลด้วยนะคะคำว่ามหามงคลก็จะยิ่งเพิ่มพูนสิ่งดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะคุณผู้ชม สวยมากอันนี้สวยจริงๆ สวยไม่มีที่ติ นี่คุณผู้ชมคะนี่นางไหมนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยมาก ดูอันนี้ อันนี้พญาพันวังนะคะคุณผู้ชมคะเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดูดิรูปหยักของเขา <laughs> สวยมากๆพญาพันวังนะคะเนี่ยดู สวยมากๆนี่ก็จะเป็นอันนี้มิ่งมหามงคลอันนี้เป็นไม้จีนนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นไม้จากประเทศจีนนะคะคุณผู้ชมคะเขาก็จะสวยประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นพญาอันนี้เป็นอะไรนะพญามนนะคะคุณผู้ชม พญามนเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดูดิสวยมากพญามน ฟอร์มนี้ใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม พญามน อันนี้เป็นลูกไม้นะคะคุณผู้ชมค่ะคำว่าลูกไม้เขาก็จะสวยประมาณนี้ นี่คือคำว่าลูกไม้เนี่ยเขาจะใช้เมล็ดเพาะนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ใช้หัวผ่านะเขาใช้เมล็ดเพาะเขาก็เลยเรียกลูกไม้นะคะคุณผู้ชม ดูก็จะสวยๆประมาณนี้เลย มีแต่สวยๆเนาะ รวยล้นฟ้ากระดูกขาว อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน อันนี้ก็ มิ่งมหามงคลสวยมากอันนี้ สวยจริงๆ ค่ะก็นี่บอนสีบ้านๆนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ข้างๆวัดไอ้ไข่นะคะ อันนี้เป็นเป็น เป็นอ่าบอนสีบ้านของน้องชายไอ้น้องสาวพี่จรินนะคะ แฟนหนูเองนะคะคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆโฮมสเตย์หนูเองอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ